ถอยจากไม้เยอะๆหน่อยไม่ใช่ตัวเพ่งดูเพ่งรู้เพ่งเห็นอะไรมัวแต่จิตอะไรแล้วเออ ถอยจากไม้จะเต็มที่หน่อย
你彻底的从这个不中退出来，
เออไม่ใช่อะไรในเดินอะไรในดูอะไรในรู้อะไรอะไรในดูอะไรในรู้
不是什么在走，不是什么在所看，什么在所知，什么在见的那种，
เออโมหะตัณหา
那种都是迷雾、欲望。
ไม่ตัวไม่เองเนี่ยนะ
不掉不自身，
ไม่ไม่เอาไม่เองเนี่ยเราก็
不不要不的本身，孩子就得好好的。
ดีๆ ถ้ามันแค่ไม่เราก็ต้องถอยจากไม่อีก
如果光只是不的话，你就要再从不中再退出来，
มันจึงจะ เป็นเนื้อหาที่ไม่ไม่เอาไม่จริงๆ
这样的话才能成为真正的不不要不的内容。
แล้วก็พร้อมกันไปทุกสิ่งอย่างลูก
然后跟所有的一切共同一起的孩子，
ระวังไอ้ตัวที่อะไรกับอะไรน่ะ
你要小心那个去什么和什么的，
อะไรในดูอะไรในรู้อะไรเข้าไปอะไรกับอะไรเนี่ย
什么你所知所见，什么进去造作什么和什么的，
มันเป็นสิ่งที่ใช้ไม่ได้
那些都是用不成的。
ถอยจากไม้เรื่อยๆลูก มันจะได้ล้างตัวพุ่งล้างตัวเพ่ง
不断的从不中退出来，孩子，这样才能去清洗那些扑过去的、设定出去的，
มันจะได้ดับล้างจริงๆ
它才能真正的熄灭清洗。
ตัวพุ่งตัวเพ่งนี่มันใช้ไม่ได้นะ
那些扑过去的、专注的都用不成，它都是众生的习性。
นิสัยสรรพสัตว์ สิ่งที่ไม่ใช่อะไรในไม้อ่ะ
那些不是什么在不里的，
เออไม่แบบไม่ใช่อะไรในไม้นั่นเอง
不的那种不是什么在不里。
ละตัวละเองทิ้งตัวทิ้งเอง
放下放自身，丢掉丢的本身，
พร้อมกันเลยลูกทั้งสองสวัสดเลยพร้อมกันเลยทุกสิ่งอย่าง
共同的孩子是整个轮回世界
ละตัวละเองทิ้งตัวทิ้งเองทุกสิ่งอย่างพร้อมกันเลยลูก
所有的共同的。放下放的本身，丢掉丢的本身，所有一切都是共同的孩子。
ไม่ตัวไม่เองพร้อมกันเลยทุกสิ่งทุกอย่าง
不掉不本身跟所有的共同。
แบบที่ดูธรรมดารู้ธรรมดานี่ใช้ไม่ได้นะ
那种平常的知、平常的见的话，
ยัง โมหะอยู่ยังหลงอยู่นะ
用不成的，都还在迷雾着，
ใช่ตัวไม่ใช่เอง
不是那个不是的本身，
ไม่เอาตัวไม่เอาเอง
不要那个不要的本身。
ไม่ก็ไม่ใช่แม้กระทั่งไม่เองดีๆ
不连不都不是。
ไม่ที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งไม่เองดีๆ
然后连连不都不是不。
ไม่อย่างนั้นไปอยู่แค่ตัวดูตัวรู้ก็อยู่แค่หลงแหละ
要不然的话，你关注于那个所知所见，那么就是在迷雾中。
ถอยจากไม่เต็มที่หน่อยถอยจากไม่เต็มที่หน่อยไม่ใช่แค่ไม่ลูก
很彻底的从那个布中撤离一点，不是光布孩子，
ถอยจากไม่อีก
从布中。